ส่วนที่สกอตแลนด์นะคะก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญในช่วงกลางปีหน้าค่ะหลังจากที่รัฐบาลนั้นได้เผยร่างพิมพ์เขียวแผนการแยกตัวเป็นเอกราชจากเครือจักรภพอังกฤษโดยจะให้ประชาชนนั้นร่วมกันลงประชามติเพื่อตัดสินอนาคตของประเทศค่ะ รัฐบาลสกอตแลนด์ภายใต้การนำของนายกรัฐมนตรีอเล็กซ์ ซอลมอนได้เผยร่างพิมพ์เขียวที่ทำออกมาเป็นหนังสือปกขาวจำนวน 670 หน้า
Ultimately,
เพื่อแจกแจง รายละเอียดภาพ
at the heart of this debate, there's only one question or one choice.
ร่วมกับอนาคต ทางการเมืองของสกอตแลนด์หลังการแยกตัวเป็น
Do we, the people who live and work in Scotland,
เอกราชจากเครือจักรภพอังกฤษ รัฐบาลสกอตแลนด์
believe that we are the best people
ระบุว่าการแยกตัว ออกจากเครือจักรภพ
to take the big decisions
จะนำพาชาติไปสู่ความเจริญรุ่งเรืองโดยจะให้ประชาชนร่วมกันออกเสียงในการลงประชามติซึ่งจะมีขึ้นในวันที่
about our future?
18 กันยายนปีหน้าเพื่อตัดสินอนาคตหลังจากสกอตแลนด์ตกอยู่ภายใต้เครือจักรภพอังกฤษมานานกว่า 300 ปี รัฐบาลสกอตแลนด์เปิดเผยอีกด้วยนะคะว่าแม้ว่าจะมีการแยกตัวเป็นเอกราชแต่สกอตแลนด์จะยังคงใช้เงินปอนด์ของอังกฤษต่อไปนอกจากนี้จะยังคงอยู่ร่วมกับสหภาพยุโรปและเป็นพันธมิตรของกองกำลังสนธิสัญญาป้องกันแอตแลนติกเหนือหรือว่านาโต้เหมือนเดิม ซึ่งผลการสำรวจความเห็นล่าสุดนะคะของหนังสือพิมพ์ Sunday Times ก็ปรากฏว่ามีชาวสกอตแลนด์ที่คัดค้านการแยกตัวเป็นเอกราชร้อยละ 47 สนับสนุนร้อยละ 38 และยังไม่ตัดสินใจอีกร้อยละ 15 ค่ะ